โอเคครับ วันนี้เราก็มาการกด solo rank นะครับ วันนี้เราก็มาเน้นเรื่องการรีวิว skin Tulen นะ ก็ไปรอดูว่าเราจะได้เล่นไหม ฉันจะไปเล่นกลาง ฉันจะเล่น Tulen โอเค โอเค ก็แบนเป็น คิวเลนกับลิกเตอร์ไปนะ ยังเหลืออีกนิดเอลสูอยู่ โอเค ได้ ถ้าแบนเอลสูปุ๊บ แบนอีกนิดก็จบเรียบร้อยสวยงาม สปิล่านะ โอเค ทีมให้เราหยิบ tulen ก่อน ก็มาใน rune Frozen Rune นะครับ ไม่ใช่ rune ดิ skin Frozen Rune เออ พูดผิดเฉยเลย <laughs> เออ ก็สำหรับ rune ของ tulen นะ ปกติคนเขาจะใส่กันเป็นจอแปดแปดเนาะ แต่ทอมใช้เป็นแบบนี้ rune พิเศษของทอม ซึ่งก็ไม่น่ามีใครใช้หรอก เพราะ damage มันเบา ก็จะเป็น Desolate Protect แล้วก็ Pervade นะ อันนี้ที่ทอมใช้นะ ส่วนเซต item ก็จะแล้วแต่สถานการณ์นะ บางครั้งก็ใช้เซตสี่อันนี้แหละ แต่ว่าก็เกมนี้น่าจะใช้เป็นเซตนี้ Wisp and Net เป็นปืนกับมาลอน ปืนกับต้นไม้ โอเค โดยรวมแล้วทีมคอมเราก็ยังดีอยู่นะ เกมนี้ทีมคิดว่าค่อนข้างดีนะ ซาลิสกับวันเดอร์ ฝั่งนั้น damage หนักใช้ได้เลย แต่ว่าเราน่าจะได้เปรียบเรื่องการโซนพุ่มเนาะ ต้องรอดูในเกมครับว่ายังไง ก็ tulen นะครับ ตอนเริ่มเกมไปเราก็ต้องรีบอัพ skill สองก่อนเลยเนาะ เพราะว่า skill สองเนี่ยมันเริ่มนับ cooldown ตั้งแต่เราเข้าเกมเลยนะ ถ้าเรารีบอัพอะ คือเราอัพปุ๊บมันก็จะเริ่มนับ cooldown ให้ โอเค ก็เดี๋ยวรอคนเลือกตัวให้ครบเนาะ ครบเนาะ โอเค เป็นแพนด้า เลือกตัวครบแล้วก็รอดูกันในเกมเลยครับ ไม่บอกต้องรีบอัพ skill สองอย่างแรกเลยนะ จะได้เริ่มนับ cooldown เร็วๆ รีบวิ่งเข้ากลาง ไปโซน L สักข้างหนึ่งให้ได้ก่อน ตัวเราวิ่งค่อนข้างเร็วกว่าอีกฝั่งนะ มีแต่แอนเนตที่วิ่งเร็วกว่าเราตัวหนึ่งโอเค เรามาโซน L ขวาน่าจะได้นะ โซน L ขวาได้ ฟิล่ารอฟิล่าใช้ skill หนึ่งหนึ่งรอบไปก่อนนะ ค่อยออกไป โอเค การการโดน poke shot แรกนะ ที่เหลือเราก็ทนนิดนึง ทนพิษบาดแผลหน่อย ลายเด้งเลยตอนนี้ โอเค เคลียร์กลางเสร็จแล้ว เราก็มาทำการเวทตัวเล็กได้นะ
Absolutely electric.
โอเค เวทตัวเล็กได้ โดน poke หนักหน่อย เจ็บนะ แต่อย่างน้อยอย่างเงี้ยรับประกันแล้วว่าฝั่งนู้นเขาไม่สี่ ซานิซานิฟาร์มช้าด้วยคราวนี้ แหวกกลาง โอเค สวย เพราะป่าต้องเคลียร์ creep ทั้งป่านะ ถึงจะหมด ถึงจะเวลสี่อ่ะ แต่เดี๋ยวเราเคลียร์ wave นี้เสร็จเราต้องรีบกลับบ้านละสวยข้างล่าง
Ground yourself.
โอเค เรารีบเข้ากลางนะ มังกรเกิดนี้อีกยี่สิบวิ ไม่ควรโดนตอดประมาณตอนนี้
Am I not radiant?
เอลนี้อันตรายนะ เสี่ยงดีปะออกเลยครับ ออกเลยครับ อย่างนี้ ออกอย่างเดียวครับ ออกอย่างเดียวครับ อันตรายอย่างที่บอกเป๊ะเลย เข้าไปปุ๊บเจอดงเลย ถ้าฝืนมาก่อน เราเรามาตัดบูมันได้นะ
Shocking.
เงียบเงียบเงียบ เคลียร์ตัดบูสำเร็จตัดบูสำเร็จ ตัวปะอีกตัวดีปะ เฮ้ยได้มังกรด้วยสวย ตัดป่าให้หมดเลยครับอย่างงี้ตัดป่าให้หมดเลยเพื่อนเราไฟชนะตรงนั้น ตัดทีมนี้ให้ด้วยแล้วกันเพื่อนจะได้ได้ตีป้อมไปเลย โหพลาด แต่เราได้ป้อมปะเราได้ป้อมโอเคถือว่าคุ้มอยู่ ไม่แย่มากนะ ดีที่เราได้ป้อมแล้วก็เพื่อนวาร์ปกลับได้ด้วยเพราะว่าคีปหมดละ แต่ตะกี้คืนทุนให้มันไปนิดนึงอ่ะไม่ไม่น่าเลย แต่ยังได้อยู่เฮ้ยมันเข้าเลสเราอ่ะ เราเคลียร์กลางไปเวฟนึงนะเราก็หาตังค์จากที่อื่นมาเสริมหน่อยเนาะไม่งั้นเราจะจนไป ก็รีบกลับเข้าเลนเหมือนเดิม ต่อมาได้เนาะ โอเค บูมันขึ้น วันเดอร์ โอเคหมดตี้ โอเค สวย สวยพี่สวยเนาะไม่ได้ตั้งมาจบแล้วกลับบ้านกัน โอเคช็อตตะกี้สวยมากเลยนะ คลิปกลางยังมาอีกเว้ยรีบกลับกลางกันตอนนี้ใช้ซิลสองรัวได้นะเพราะเรามีบู tulen นี่ถ้ามีบูนี่ค่อนข้างดีมากนะเหมือนกันคล้ายเมทตัวนึงแหละที่ดีมากเวลามีบูเนี่ย ดูดเวฟป่านนิดนึงได้ รีบเคลียร์กลางเหมือนเดิมตะกี้เราไม่มีอะไรทำไงเราไม่รู้จะเดินไปเดินข้างเพื่อทำอะไร ก็กลับมาเคลียร์กลางใหม่ พวกนี้อันตราย
An ally has been defeated.
สมาธิแป๊บนึงนะ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เขาเติมบนกันเยอะเนาะ เรามาดักลุมล่างเนี่ย บนสาม ตัดเว็บป่าไป บนถอยก็พอไม่ต้องไฟอ่ะ ก็โอเคละ
Your team has destroyed a tower.
Absolutely electric.
ฝั่งมันน่าจะเอามังกรนะ เรารีบไปดักบูมันเนี่ย
Witness the birth of a god.
ระวังวันเดอร์นะตอนนี้
An ally has been defeated. Been defeated.
โอเค
Dominating. Your team
กลับนะ ไปเวทป่ามันนิดนึง แล้วก่อนกลับเวทป่า เออ ยังไม่ได้พูดถึง skill เลย โอเค ก็ นี่นะ ไม่รู้จะพูดว่าอะไร แต่ก็คือมันก็เป็นเกล็ดน้ำแข็งนะส่วนใหญ่ ทุก skill ก็กลายเป็นเกล็ดน้ำแข็งหมด ulti ก็จะเป็นชาร์จเหมือนปล่อยคลื่นน้ำแข็งไว้เนาะ ก็สวยนะ โดยรวมผมว่าสวยกว่า skin Butterfly นะ Snow Festival เนี่ย ผมให้ tulen ชนะ Butterfly เลย skin อะ แอล นี้อันตรายอยู่นิดนึงอะ ได้อยู่ เดี๋ยวต้องเราต้องรอขอ buff อะตอนเนี้ย ขอ buff หน้า ต้องไปเช็คคอง บนเราดันสูงเราเราน่าจะเล่นคองได้ เห็นป่ะ creep เราสูงอย่างเงี้ย พอ creep สูงปุ๊บเราน่าจะเล่น object ฝั่งตรงข้ามได้นะ เปิดรอเพื่อนนะ เฮ้ยกลางกลางกลาง เพื่อนดันไปเข้าตรงกลางกัน แย่ละโยนช็อตนี้โยน อืม เพื่อนไม่น่าไป fight ตะเกียน่าจะมาเล่นแถวแถวโซนฝั่งนี้ แต่ไม่เป็นไร เอาใหม่ได้
Ally has been defeated.
ตะกี้ผมตัดสินใจไม่เหมือนคนในทีม แค่นั้นแหละ ก็เลยแปลกนะ จริงๆ ถ้าทำอะไรก็ควรทำอะไรให้เหมือนกันอะ เดี๋ยวแล้ว ยาวเลยอย่างงี้
Been defeated. Double kill. Your tower has been destroyed. An ally has been defeated. Shut down. Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy.
โอเค ช็อตสมาธิอะไรตั้งใจเล่นจัดอะบอกเลย เล่นมังกรได้นะตอนนี้เล่นมังกรได้ แอบอันตรายนะใครไปตรงนี้เนี่ย โอเคต่อเรื่องได้แล้วเพื่อนไปเปิดมังกรได้แล้วตอนเนี้ย ไม่ควรไฟนะ ทรงๆได้แต่ไม่ควรไฟ โอเคหมดทีม end ได้ end เกมได้ end เกมได้สวยเลย โอเคสวย โอเคชนะแล้ว โอ้ยก็ประมาณนี้นะครับกับการรีวิว skin tulen ในวันนี้นะผมว่าก็ อันนี้ผมหมดไปประมาณกี่คูปองอะคิดก่อน เติมไปมาสามรอบก็ประมาณ พัน ประมาณพันสองพันสามร้อยคูปองอะครับ ก็ประมาณนี้นะ tulen skin ผมว่าคุ้มค่านะกับการเติมถ้าว่าเราแบบมีทุนทรัพย์พออะไรเงี้ย เออก็เติมมาไว้เล่นได้ครับผมว่าคุ้มค่าครับ ดีนะ skin นี้ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe ช่องนี้ด้วย เผื่อว่าผมลงคลิปอะไรอีกต่อๆไป แล้วก็ถ้าเป็นเมจตัวอะไรต่อไปก็รอชมได้เลยครับ สวัสดีครับ